วันนี้จะพาไปเช็คอินร้านลับเปิดใหม่ย่านบรรทัดทองของเชฟปอน MasterChef Thailand ตอนนี้ทางร้านมีกิจกรรมแจก gift voucher ด้วยดูให้จบนะ ร้านชื่อตำรวยอยู่จุฬาซอย 14 น้ำปลาร้าที่เนี่ยหอมแล้วก็มีความติด glam ไร้ซึ่งความคาวใดๆ คนไม่ทานปลาร้าก็ทานได้ มาเริ่มกันที่ตำเส้นเล็กในตำนาน เส้นเล็กเหนียวนุ่มหนึบๆคลุกเคล้ากับน้ำปลาร้าหมูยอส่งตรงจากอุบลและแคบหมูกรอบๆโรยเม็ดกระถินเพิ่มความนัวเข้ากันมากๆ จานนี้จุนชอบเลยค่ะ รสชาติเผ็ดแซ่บถึงใจ มาต่อกันที่ข้าวเขย่ากุ้งที่เป็นไวรัลเชฟจะลนไฟให้กุ้งหอมก่อนจะใส่ลงไปในกล่องข้าว เชฟเขาใส่เครื่องไข่กุ้งกากหมูให้แน่นๆแบบจัดเต็ม เชฟแนะนำให้บีบมะนาวราดซอสสูตรลับและเขย่าก่อนทาน แล้วตอนนี้เขามีกิจกรรมข้าวเขย่ากุ้ง challenge ใครทำคลิปเขย่าข้าวได้สนุกแล้วก็โดนใจเชฟมากที่สุดรับไปเลย cash voucher 1,000 บาท 3 รางวัล นอกจากนี้เขายังมีข้าวเขย่าปลาทูด้วยนะ มาต่อกันที่ก้อยแซลมอนสไตล์อีสานรสแซ่บจัดจ้านคลุกเคล้ากับไข่กุ้งโทบิโกะแบบพูนๆทานคู่กับไข่แดงเกรดทานได้รสชาติจะออกนวลๆเข้ากันลงตัวมากร้านหาง่ายอยู่หัวมุมจุฬาซอย 14 เลย แล้วมาร่วมกิจกรรมข้าวเขย่ากุ้ง